สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิทยาการคำนวณ by ครูปุ้ย วันนี้คุณครูจะมาเฉลยใบงานที่ หนึ่งจุดสอง มารู้จัก Scratch กันเถอะ หน้าตาใบงานก็จะประมาณนี้นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก่อนที่จะไปเขียนโปรแกรมนะคะ เรามาทำความรู้จักกับตัวละครกันก่อน ตัวละครในภาษาอังกฤษก็คือ sprite sprite ก็คือวัตถุที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงบทบาท หรือแสดงผลลัพธ์ต่างๆ บนเวทีจากการเขียนชุดคำสั่ง ซึ่งเจ้าตัว sprite มีตัวเดียวหรือว่าหลายตัวก็ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้จะออกแบบ ตัวละครมีคุณสมบัติอยู่ สอง ประการก็คือ หนึ่ง คุณลักษณะ สอง พฤติกรรม คุณลักษณะเช่น ชื่อ ขนาด เครื่องแต่งกาย หรือว่าท่าทางนะคะ ส่วนพฤติกรรมนะคะ เช่น สิ่งที่ตัวละครแสดงออกมาตามคำสั่งที่ได้รับนะคะ เช่น เดินหน้า ถอยหลัง กระโดด หรือว่าแสดงคำพูด แสดงเสียง สำหรับบล็อกคำสั่งในสัปดาห์นี้นะคะ จะมีอยู่ สอง บล็อกสำคัญสำคัญเลยนะคะ ก็จะเป็นบล็อกในกลุ่มบล็อก motion นะคะ นั่นก็คือบล็อก move ten step นั่นเอง สั่งให้ตัวละครเคลื่อนที่ สิบ หน่วยนะบล็อกที่สองนะคะ เป็นบล็อกที่อยู่ในกลุ่มบล็อก Event นะคะ When green flag click นะคะ เป็นคำสั่งเมื่อคลิกธงเขียวนะคะ หลังจากที่เรียนรู้บล็อกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนโปรแกรมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจอ Scratch Online เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีการ sign in นะคะ หรือว่าลงชื่อเข้าใช้งานนะคะ หลังจากที่ลงชื่อเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนคลิกที่คำว่า create นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจอโปรแกรม Scratch เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการสร้างโปรเจกต์ใหม่ทุกครั้งนะคะ จะปรากฏตัวละครหลักหนึ่งตัวนะคะ ตัวละครหลักตัวนี้มีชื่อว่า Sprite One ซึ่งเราสามารถตั้งชื่อให้เขาได้นะคะ โดยการคลิกที่ชื่อตรงนี้ค่ะ Sprite One นะคะ แล้วก็ลบออกตามปกติเลยนะคะ ตั้งชื่อ คุณครูก็จะทำการตั้งชื่อให้ Sprite ตัวนี้นะคะว่าเจ้าแมวนะคะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกออกข้างนอกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการล็อกชื่อเอาไว้นะคะ หลังจากที่ตั้งชื่อให้ sprite เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการเขียนสคริปต์ให้ตัวละครแมวเดินไปข้างหน้า สิบ หน่วยนะคะ โดยทำตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ คลิกที่กลุ่มบล็อก motion นะคะ แล้วลากบล็อก move ten step ไปวางที่พื้นที่เขียนสคริปต์นะคะ คลิกแช่ไว้อย่าเพิ่งปล่อยนะคะ ลากมาค่ะ ลากมาที่พื้นที่เขียนสคริปต์แล้วก็ปล่อยเมาส์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนคลิกที่กลุ่มบล็อก Event นะคะ กลุ่มบล็อก Event สีเหลืองนะคะ ก็จะปรากฏบล็อกย่อยของกลุ่ม Event ขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนเลือกบล็อก When Green Flag Click มาวางนะคะ มาวางต่อด้านบนนะคะหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนนะคะ ลองคลิกที่ธงเขียวหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้ค่ะ เมื่อคลิกครั้งที่หนึ่งนะคะ สอง ผลปรากฏคือตัวละครแมวสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า สิบ หน่วยนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะทดลองเปลี่ยนแปลงค่าตัวเลขในบล็อก move ten step นะคะ แล้วคลิกธงเขียวหลังจากนั้นก็ลองสังเกตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งคุณครูจะเปลี่ยนจาก สิบ นะคะ เป็นหนึ่งร้อยนะคะะจากนั้นนะคะนักเรียนลากเจ้าตัวละครแมวกลับมาที่จุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะจากนั้นคลิกที่ธงเขียวแล้วสังเกตผลลัพธ์นะคะ ปรากฏว่าเจ้าแมวเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ไกลขึ้นนะคะ จาก สิบ หน่วยนะคะ เป็น หนึ่งร้อย หน่วยนะคะ ถ้าหากต้องการให้ตัวละครแมวเดินถอยหลังเราจะทำอย่างไรดีคะในการเคลื่อนที่ของเจ้าตัวละครแมวเวลาเดินไปข้างหน้านะคะ เราก็จะใส่ตัวเลขที่เป็นจำนวนบวกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราต้องการให้เจ้าตัวละครแมวเดินถอยหลังนะคะ เราก็จะใส่ค่าตัวเลขที่มันติดลบนั่นเองนะคะ ลองซิลองสักลบห้าสิบนะคะะคลิกที่ธงเขียวนะคะ ปรากฏว่านี่ไงเจ้าตัวละครแมวนะคะ เดินถอยหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อมา หลังจากที่เจ้าตัวละครแมวเดินไปข้างหน้าและเดินถอยหลังได้เรียบร้อยแล้ว เราจะทำการบันทึกโปรเจกต์ค่ะ บันทึกโปรเจกต์ตรงไหนนะคะ เราก็จะมาบันทึกโปรเจกต์ตรงแถบบันทึกชื่อนะคะ ให้ตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า activity one underscore one นะคะ จากนั้นคลิกออกข้างนอกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการล็อกค่าชื่อให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะคลิกที่คำว่า save now นะคะ เมื่อคลิกที่คำว่า save now เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ สามารถกดปิดโปรแกรมได้เลยนะคะสำหรับใครที่ใช้งานบน Desktop นะคะ ให้นักเรียนมาที่คำว่าไฟล์นะคะ จากนั้นเลือกที่คำว่า save to your computer นะคะ เมื่อคลิกที่คำว่า save to your computer เรียบร้อยแล้วนักเรียนจะต้องเลือกนะคะ เลือกโฟลเดอร์ที่นักเรียนจะต้องเก็บไฟล์นี้เอาไว้นะคะ ซึ่งคุณครูปุ้ยก็ได้สร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วนะคะ ชื่อว่า Scratch หกสี่ นะคะ ก็คลิกเข้ามาเลยนะคะ จากนั้นก็เราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดบันทึกได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นก็กดปิดโปรแกรมนะคะ การเขียนโปรแกรมในใบงานที่ หนึ่งจุดสอง ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ